นี่เหรอเขาเรียกว่าแมป ที่ห้ามออกจากเกมนี้ เรามาลองกันว่านะครับแมปนี้นะครับคนไม่สามารถออกจากเกมนี้ได้ บ้าจริงๆโอเคลองกดเข้าไปดิ ก็ ไม่ได้มีอะไรมาก ลองออกดิลองออกโอ๊ย อ้าวชิบหายแล้ว โอ้ my god โอ้ my god มันออกจากเกมนี้ไม่ได้ ฉันต้องทำยังไงดีทุกคนผมออกจากเกมนี้บ่ได้ จำนวนบริจาค แบบนี้ กดเข้าไป กดไม่ทัน อะไรวะทำไมเขาห้ามออกจากเกมนี้วะ อะไรวะเนี่ยนี่คืองานวัดเหรองานวัดห้ามออกจากงานวัด เด็ดขาด เด็ดขาด ไปหากล้วย กล้วยคืออะไรอ่ะบ้องค่ะ ตาย ผมตายนะครับท่านผู้ชมจะรู้หรือเปล่าว่า แบบนี้มันคือแมปที่ห้ามออกจากเกมนี้ไม่รู้ว่านะครับแมปนี้นะครับ เขาจะเป็นยังไง ผมเห็นแล้วนะครับยอด กดไลค์นะครับอยู่ที่26ไม่ก็27นะลืมแล้วครับผมลืมไปแล้ว ขึ้นสไลเดอร์ดีกว่านะครับขับรถได้ไหมเนี่ย โอ้ยเร็วเกินโอ้ยดิฟ ชน โอเคนะครับเขากลับมาแล้วสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายแมคดอซี่กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วครับ map ที่ทุกคนเห็นนะครับก็คือ map ห้ามออกจากเกมนี้ได้ โอ้ my god แต่ว่ามันจะออกไม่ได้จริงหรือเปล่า ผมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับ เรานะครับโอ้โหเพิ่งเปิดตอนนี้เอง อะไรของแกวะเนี่ย ปึ๊บโอ้ย แค่ชีวิตจริงนะผมตายไปแล้วแต่ว่าผมมีความอดทน ไม่บอบยอได้แบบนี้นะครับเขาห้ามออกจากเกมนี้เด็ดขาด แต่ว่ารู้สึกว่าท้องฟ้ามันจะแปลกๆนะ นั่นคืออะไร นั่นคืออะไร เดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ ชิป โอเค มานะครับเป็น กูจะ ปะถูกเฮ้ย อะไรวะ เป็นแบบนี้นะครับ ลองดูดิว่าเข้าออกได้ยังไง กดตรงนี้ ปิด เฮ้ย ได้แล้วว่ะ มาเข้า Roblox ใหม่ดิ ว่าจะได้ไหม อ้าว โห นี่เขาดักทางนะครับ แต่ว่าเขาดักไม่หมดนะครับ ดอลลีฟคุณไม่สามารถออกจากเกมนี้ได้ ผม จริงๆนะครับ ผมไม่ได้แบบว่า ตัดต่อหรืออะไร แต่ว่า จะขอออกจากเกมนี้ก่อน ไม่ใช่ออกจากเกมนี้นะครับ ก็คือนะครับ ก็คือแบบว่า เอ้ย โอเค ก็คือแบบว่าเป็นแมปที่ อะไรวะเนี่ยเกมนี้ เดี๋ยวขอเอาสักแมปไปสักแมป พี่คนบอกพี่ ไหนสรุปพี่จะเอาแมปอะไรเอ้า พี่ขอโทษครับพี่ขอโทษ พี่บันทึกในอุปกรณ์นะครับ บันทึกในอุปกรณ์ โอเคนะครับ บันทึกในอุปกรณ์นะครับ เอา เดี๋ยวนะ กูแต่งตัวเป็นใครวะ กู เก่งแต่กว่าเป็นใครโอเคนะครับนี่คือตัวผม โอ้ my god แบบนี้ก็ชวนว้าวุ่นได้เหมือนกันนะครับเนี่ย วันนี้นะครับเอาสั้นๆนะครับเดี๋ยว โอเคสั้นๆสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแค่จะมาดูว่าแมปนี้นะครับสามารถออกเกมนี้ได้จริงหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาคุณผู้ชมไปจุ๊บๆ